จบเกมไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลU23 ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามนะครับเกมนี้ไทยเราก็อกหักนะครับ ไม่ใช่สาวทิ้งหรืออะไรนะฮะเพราะว่าเราแพ้ไป1-0นะครับเราโดน ลูกยิงที่เขาใช้เท้ายิงอะครับ เขายิงเข้าไปจากลูกฟรีคิกเขาใช้เท้ายิงครับ รายงานมีเท่านี้ครับ จะบ้าเลยครับก็นี่ฮะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยนะครับนาทีที่โดนยิงครับ จังหวะฟรีคิกครับลูกดีนะครับนี่ครับนักเตะเวียดนามวิ่งเข้ามายิงครับโอ้โหประตูเราเนี่ยไม่ทันตั้งตัวครับปัดเข้าไปเลยครับแม่ ก็รูปเกมตลอดเกมนี้นะครับแลกกันสูสีผัดกันบุกผัดกันลุกผัดกันรับไม่ใช่หนังโป๊เกนะครับคือเป็นฟุตบอลนะครับคือสนุกครับแลกกันสูสีครับเกมนี้เราอาจจะแพ้ไปก่อนนะครับทำให้เราเนี่ย เป็นทีมอันดับ2ที่ผ่านเข้ารอบนะฮะไปเจอกับสปป.ลาวซึ่งเวียดนามเนี่ยเขาก็จะไปเจอกับติมอร์เลสเต้นะวันที่24นี้จะเป็น รอบรองชนะเลิศแล้วนะฮะรายละเอียดในเกมนี้เนี่ยนักฟุตบอลดาวรุ่งของไทยหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดีครับเรียกว่าทั้งทีมเลยดีกว่าครับไล่ตั้งแต่เซนเตอร์ฮาล์ฟชัยพัฒน์นะฮะหรือว่าอนุศักดิ์ใจแบ็กซ้ายไอ้เจ้าชัยประโคนดาวรุ่งจากบุรีรัมย์คนนี้เนี่ย ก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างเดียวครับถือว่าทัศนคติดีมากแดนกลางสิทธาบุญล่าก็ ประคองตัวได้ดีนะครับมีสวิตช์เกมโยนยาวได้สวยๆหลายดอกนะครับมิดฟิลด์พึ่งงานอย่างธวัชชัยโอชารสก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีปีก2ฝั่งในครึ่งแรกเกิกพลอาบลำทางขวานะฮะทางซ้ายนิพิษพงษ์วงปัญญาก็ทำหน้าที่ได้ดีวิ่งขึ้นลงตลอดเกมนะครับส่วนคนที่ดูจะเงียบไปเนี่ยก็คือกองหน้าอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายนะฮะที่เกมนี้โดนจับตายไปเลยครับไม่ใช่ผู้ร้ายนะฮะก็คือแบบโดนประกบเยอะครับส่วนนักเตะที่เด็ดที่สุดของทีมชาติไทยครับผมยกให้เป็นคคนะคำยกนะครับเพราะว่าชื่อเขาเท่ดีจะบ้าเลยครับคคนะเบอร์7นะครับถือว่าเป็นมิดฟิลด์สไตล์ที่สอดขึ้นไปยิงนะครับมิดฟิลด์ที่วิ่งทั้งเกมช่วยทั้งรุกทั้งรับนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงในช่วงครึ่งหลังด้วยฮะแต่ติดมือผู้รักษาประตูครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับสำหรับคคนะคำยกนะครับส่วน ทีมชาติเวียดนามก็สไตล์เดิมกับทีมชาติชุดใหญ่นะฮะมีลูกตุกติกนอนแทบจะตลอดครับน่าจะไปสมัครพวกอาชีพนักนอนอะไรอย่างเงี้ยนักเตะที่น่าหมั่นไส้คือไอ้เบอร์11ครับเหงียนวันตุงฮะเล่นแรงครับเล่นแบบยั่วโมโหมีช็อตสุดท้ายครับก้านคอเบอร์3ทีมชาติไทยนะครับอนุศักดิ์ใจเพชรกัปตันทีมเนี่ยถึงกับฟิวขาดนะฮะวิ่งเข้าไปเปลี่ยนหลอดไฟจะบ้าวิ่งเข้าไปเอาเรื่องครับซาบาดอร์บอกอุ้ยไม่ไหวแล้วนักเตะเนี่ยมีอารมณ์เดือดก็เปลี่ยนออกไปก่อนชื่นชมนักเตะทีมชาติไทยนะครับอยู่ในเกมไม่มีลูกตุกติกถือว่าทัศนคติดีมากนะฮะส่วนเวียดนามก็ตามนั้นครับเล่นแท็กติกแบบ เล่นคนนะฮะผลสกอร์เป็นสำคัญครับรูปเกมเขาก็ไม่ได้เหนือหรืออะไรครับแต่ว่าเล่นคนยั่วยวนยั่วโมโหนักเตะไทยนักเตะไทยคุมอารมณ์ได้ดีมากยังมีรอบแก้ตัวนะฮะเกมหน้าเนี่ยเราเจอสปป.ลาวถ้าชนะก็มีโอกาสเข้าไปเจอกับเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศครับเกมนั้นน่าจะเห็นอะไรจากเกมนี้แล้วก็เอาไปแก้ไขเพื่อแก้มืออีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะฮะก็เดี๋ยวรับชมกันได้นะฮะในอนาคตกับอนาคตข้างหน้าครับ Future Past Tense ครับก็ยังไงซะฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวไรเร็วแรงทะลุนรกเลยกับดีลาไปครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ